ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ โลเท่าไหร่เอาขาย
ตอนนี้ราคาก็ขึ้นอยู่แต่ว่าจะขึ้นให้จักบาทบ่รู้กัน
จาก15 บาทเป็น18แล้วบ่หรือ20แล้ว
มันในราคาตลาดเขา20พุ่นแล้ว
20โอ้
16 ถึง 20 บาท
โอ้
แต่ว่าก็แล้วแต่ช่วงนะ คือตอนช่วงไหนที่ว่าแตงภายในมือเดียวนั่นละช่วงไหนบักแตงมันหน่อย ราคาก็ขึ้นสูง พอราคาขึ้นสูงเขาก็เอาบักแตงมาขายกันหลายบาทนี่ แตงอังราคาก็ลง
นี่คือประสบการณ์ชีวิตของพี่น้องชาวสวนแตงเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้เป็นคนกำหนดราคาเองแม่นบ่
สิ่งที่กำหนดราคาก็คือปริมาณสินค้า
เออ
ถ้ามันหลายก็ มันก็ถือ อยู่ที่อุปสงค์อุปทาน ความต้องการหลายสินค้ามีหน่อยมันก็แพง
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กับเช้าของวันใหม่ครับบรรยากาศมื้อนี้ครับพาเลาะชมสวนแตงคือเก่าคือเดิมเฮา นะ ที่เฮาได้ ถ่ายทำไป รอบแรกนะครับ ก็ได้มาพามาเลาะเบิ่งนะครับรอบ3รอบ4แล้วเฮาบัดนี้ ซึ่งเพื่อนก็ได้เก็บไปแล้วนะครับทางทีมงาน ทางเฒ่าแก่ทางอุดรเพื่อนก็ได้มารับซื้อไป นี่คือแตงกวานะครับเก็บไปบางส่วน สำหรับโลกของเฮาก็ยัง เหลือนะครับยังเหลือหลาย อยู่ประมาณนี้นะครับ ทางพี่ก็ยังห้อยโอนโตนเอ็นเตียนอยู่นี่ นะ นี่คือสวนแตงนะครับสวนแตงทั้ง แตงกวาสวนเสรีเฮานี่แหละครับ ยังสิได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับนี่ เพราะว่าลูกของเฮาก็ติดขึ้นมาห่อนยอดแล้วนะครับ ลูกน้อยๆ จะได้เก็บไปอีกดน ลูกกัดจับดีนะครับถือว่าจับดี เดี๋ยวรอทาง พ่อค้าทางอุดรนะครับ ก็จะลงมารับ เอานะครับ ทางทีมงานของเรา ทีมงานเหยี่ยวลาตี รับซื้อแตงนะครับ ยังหลายนะครับลูกน้อยๆ เดี๋ยวก็ จะได้เก็บไปเรื่อยๆ นี่คือแตงนะครับแตงกวา แตงน้อยเฮานะครับ กับป่นกับแจ่วกับลาบ หรือว่าจะไปตำ แซ่บแซ่บสุด อัปเดตพาเลาะเบิ่งเลาะชมนะครับ สวนแตงกวาทางสวนเสรีเฮานะครับทางบ้านอ่างคำค้อ ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ โซนทางนี้ก็หลายนะครับ เรือหลาย มื้อนี้คิดได้จักตันรถ
ก็เอาตัน 2 ตัน 3ว่ามือนี่
ตันสอง
นี่เลย50 สอบเนาะ
แสดงว่าเอาไปตันกว่าแล้วเนาะ
มื้อนี้เอาตันกว่าบ่มื้อนี้
3 ตันแล้ว
สับตันแล้วเนาะ
แต่ว่าพื้นออกไปหลายแล้ว
นั่น
นี่ก็ว่าได้เก็บผักที่ได้แถวไหน
จังว่าเด้อ
เก็บออกหมู่บ้านบักแตงน้ำแตงสวยคักแต่มื้อนี้ยังมีบักแตงใหญ่อีกอยู่
แมงขี้ไห้ก็อึกกระทึกเนาะ
นี่ที่ให้ก็ไหลล่าน้ำค้าง
บ่ไม่ได้อัน
เริ่มล่าม
มันออกมันก็ได้ถือแสงแดด
ก็บ่มีปัญหาสำหรับ ลาน้ำค้างก็ได้
ปัญหาคือ <laughs> บ่มีเวลาฉีด
คนน้อยเนาะ
มาสิคือมาฉีดเมื่อย
เมื่อยแล้วตื่นแต่ตี 2เขาบ่แม่นบ่ คือแต่6 ทุ่มพุ่นกุมยังเหาะยังเหาะยังเหาะเจ้าของบ่มีเวลากินข้าว
ยังว่าเฮ็ด ต้อง โอ้เสียดน้ำนี่เฮ็ดน้ำได้บ่เนาะดอก
เออ
ลูกสวนว่าสิรับลูกสวนเพิ่ม
ลูกสวนผู้ใดแน่ล่ะ
จังว่าหาอยู่นี่ พอราคา
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เอาโลเท่าไหร่เอาขาย
ตอนนี้ราคาก็ขึ้นอยู่แต่ว่าจะขึ้นให้จักบาทไม่รู้กัน
จาก15 บาทเป็น18แล้วบ่หรือ20แล้ว
มันในราคาตลาดเขา20แล้ว
20โอ้
16 ถึง 20 บาท
โอ้
แต่ว่าก็แล้วแต่ช่วงนะ คือตอนช่วงไหนที่ว่าแตงภายในมือเดียวนั่นแหละช่วงไหนบักแตงมันหน่อย ราคาก็ขึ้นสูง พอราคาขึ้นสูงเขาก็บักแตงมาขายกันหลายบาทนี่
อืม
พอบักแตงอังราคาก็ลง
นี่คือประสบการณ์ชีวิตของพี่น้องชาวสวนแตงเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้เป็นคนกำหนดราคาเองแม่นบ่
สิ่งที่กำหนดราคาก็คือปริมาณสินค้า
เออ
ถ้ามันหลายก็ มันก็ถือ อยู่ที่อุปสงค์อุปทาน ความต้องการหลายสินค้ามีหน่อยมันก็แพง
ทางทีมงานเยี่ยวราตรีของเฮานี่มื้อแลงสิออกมาเอา
แม่น
เออ
สามารถเกษตรกรก็ สิได้ราคาดีก็คือปลูกขายเอง
ขายเอง
คันได้ราคาดี แต่คันจะปลูกหลายเนี่ยเจ้าขายได้เบิดก็ ดีไป ถ้าเจ้าขายบ่เบิดเนี่ยมันก็ยากเจ้าของคือเก่า
แม่น
ปัญหาหนึ่งเขาก็ต้องหาที่พึ่งคือพ่อค้าคนกลาง เมื่อพ่อค้าพึ่งพ่อค้าคนกลางเขาก็ต้องยอมรับ ในราคา
อืม ถ้าผู้ใดยอมรับราคาบ่ได้ก็คือเฮ็ดไปบ่ได้
เพราะว่าตรงนี้ ผู้ใดเฮ็ดก็อยากได้มีกำไรมีทุนด้วยกัน
แม่น
เพิ่นเอามาขายเอาไปขายให้เพิ่นก็ต้องการกำไรด้วยกัน
บ่แม่นใกล้ๆเนาะไปอุดรผู้ลองเบิ่งหั่นเนาะ <laughs> แถวๆบ้านเฮาบ่มีเด้
การ
แถวๆบ้านเฮามีแต่แม่ใหญ่เบิ่มบ่
พอเราก็เริ่มเฮ็ดให้เราตัวนี้มันเบิ่ม เฮ็ดเราส่งพร้อมเลยบ่ เพิ่งพากันไปนั่นละเอาก็ได้ เป็นพ่อค้าคนกลางเพิ่งเข้าสวน มันก็สิมีย่ำขึ้นย่ำลง
อืม
ราคาเป็นไปตาม จังหวะของมัน
เดี๋ยวบ่เห็นบ่ มาคือสิไล่
บรรยากาศ ยามมื้อเช้า มันก็ขึ้นสูงอยู่เด้เนาะ
สูงอยู่
สุดอยู่ว่ายังหลายยังหลายเบิ่งแล้วมาน้อยหลาย เก็บไปอีกจนคานพุ่นแล้ว
พูดถึงว่าเนี่ยครับมันบ่ เป็นโรคตะน้อยเป็นไวรัสตะน้อยก็สิงามกว่านี้อยู่
อันนี้มันเริ่ม
มันลง
หาลานก็ยุบเนาะ
ตะน้อยมันเฮาลงบ่ทันเอาบ่ทัน
ถึกปูยามฝนนี่แหละก่อมันนะ ปูหน้าฝนนี่อันตรายอยู่เด้
แล้วเอาพันธุ์ได้ ต้นงามก็มาก็งามแล้วไป
อืม นี่คือมีดที่9แล้วเนาะ
มีที่เก้า
มีดที่9คือผ่านมานั่นเนี่ยไปแล้ว3 ตันแล้ว สบายแล้วนี่อดเลย ติดถึงยอดเลย
การทำเกษตรไม่มีวันตาย
พลิกแพลงได้ตลอด
แข็งตลอด
ขอแต่มีใจรัก
อยู่ยุ่งคุ้งกระพันอมตะ
เบิดกิน โอ้แต่ละแถวนี่สุดยอดเลย มันก็พอดีเก็บพอดีอันนั้นเนาะมา พอเลาะไปเลย
แต่ว่า
กระปุ่นกับลาบ
มัน มันกับลูกส้มกันยัง นี่งามแน่ขี้ได้แน่
มันก็ธรรมดาแล้วเขาเก็บไปตั้งว่า9
ตาม
มีดแล้วเนาะ นี่แหละครับพาอัปเดตเบิ่งนะครับพาเลาะพาชมเบิ่งนะครับสำหรับสวนแตงกวา ทางสวนเสรีของเฮานะครับ เมื่อนี้ก็ทางทีมงานเพิ่น ได้มาเก็บสร้อยนะครับ ได้ไปจ้างคนมาเก็บทางสวนของเฮาก็ได้ มาเก็บสร้อยกัน 3-4 คนพวกนะครับ นี่ก็คือมีดที่9แล้วนะครับหลังจากที่ ผ่านมานะ ออกไปแล้ว3 ตัน นะครับ3 ตัน เรืออยู่นี่ก็ยังไหลอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ ทางคนงานเพิ่นเก็บมาเนี่ย แต่งกิ่งไปนำนะครับแต่งไปนำ อาจจะบ่สวยงามปานใดนะครับเพราะว่า เก็บไปหลายมีดแล้ว นะลาน้ำค้างก็จะเริ่มลงแล้วนะครับ นี่ก็คือแตงกวา ทางสวนเสรีของเรานะครับอัปเดตสู่เบิ่งสู่ชมนะครับหลังจากที่เรา มาถ่ายทำนะครับรอบแรก ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกนะครับแปลงนี้เริ่มต้นปลูก หน้าฝนนะครับแตงเป็นแตงกวาหน้าฝน เริ่มต้นปลูกมาจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับตอนนี้ ก็คือ ไปแล้วนะครับ3 ตันเอาออกไปแล้ว3 ตันทางทีมงานเยียวลาตีของเราทางอุดรธานีเพื่อนก็ได้ออกมารับ แล้วก็แม่ค้าอยู่ทางอำเภอบ้านม่วงเขานี่นะครับ มารับซื้อ นะครับอัปเดตสู่เบิ่งสู่ชม นี่คือแตงกวานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับที่เก็บไว้ รอให้พ่อค้าเพิ่นมาเอา ใส่ถุงปุ๋ยไว้เรียบร้อย นะครับนี่ก็คือแตงกวานะครับที่เก็บไว้ ใส่ถุงปุ๋ยไว้นะครับ ให้ทีมงาน พ่อค้าเพิ่นสิมาเก็บเอานะครับ เพิ่นสิมาเก็บมารับเอาไปขาย พ่อค้าทางอุดร นะ เป็นแตงกวาเฮานะครับ เป็นลูกสวยๆงามๆประมาณนี้ นะ เอามาเก็บเพิ่มนะครับ เมื่อนี้ก็จะประมาณจัก ตันกว่าๆนะครับจะออกวันนี้ คือแตงกวานะครับ ลูกสวยๆงามๆแตงกวาทั้งสวนเสรีนะครับ ราคาตอนนี้ก็ถือว่าดีโอเคนะครับราคา เปิดรับลูกสวนนะครับสำหรับลูกสวน ผู้ใดอยากปลูก ทางทีมงานของเรา ลงไปนะครับสาธิตการปลูกบอกวิธีแนะนำให้นะดูแล ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ นี่คือแตงนะครับแตงล้วนๆเลยแตงกวา นะเดี๋ยวตอนเย็นมื้อแลงเพื่อจะมารับเอา ทางพ่อค้าทางอุดรนะครับ นี่ครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ สำหรับพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวเกษตรกรทุกๆท่าน นะ มือใหม่และมือเก่านะครับ คิดอยากจะปลูกแตง ตอนนี้ทั้งทีมงานของเรานะครับ เพื่อนเปิดรับลูกสวน พร้อมที่จะดูแลตั้งแต่ ต้นนะครับจนจบ แล้วก็รับซื้อ นะครับ นี่คือ แตงกวาเฮาเด้อพี่น้อง สวนเสรี ขอบบุญขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับ เบิ่งในช่วงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ พี่น้องเฮา นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม และก็คอมเมนต์ดีๆมานะครับ กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ติดตามนะครับอย่าลืมเด้อนะครับกดติดตามให้นำแน่ เดี๋ยวผมจะอัปเดต สู่เบิ่งสู่ชมนะครับต่อไปก็จะพาไปเลาะมองใด ติดตามกันแล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ จบสำนี้ไว้สักก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับช่วงนี้ก็ขอบุญขอบคุณไปนะครับพี่น้องเฮาที่ ให้เกียรติติดตาม พบพ้อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ